สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลสามลีกใหญ่ในยุโรปนะคะ ทั้งลาลีกาสเปน บุนเดสลีกาเยอรมัน และกัลโช่ซีเรียอาอิตาลี ไปเริ่มต้นกันที่โปรแกรมการแข่งขันลาลีกาสเปนฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ แปด ค่ะ คืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรอัลบายาโดลิดพบกับมายอร์กาในเวลา สองนาฬิกา คืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เคตาเฟ่พบกับอาลาเบสในเวลา สิบเก้า นาฬิกา ราโยบาเยกาโนพบกับเลกาเนสในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที เรอัลโซเซดาดพบกับบาเลนเซียในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที และโอซาซูน่าเปิดบ้านพบบาร์เซโลนาในเวลา สองนาฬิกา คืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เซลตาบิโกพบกับจิโรนาในเวลา สิบเก้า นาฬิกา แอตเลติกบิลบาพบเซบียาในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที เรอัลเบติสพบเอสปันยอนเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที และแอตเลติโกมาดริดพบกับเรอัลมาดริดในเวลา สองนาฬิกา ส่วนในคืนวันจันทร์ที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บียาร์เรอัลเปิดบ้านพบกับลาสพามาสในเวลา สองนาฬิกา จากนั้นไปดูโปรแกรมการแข่งขันบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ในสัปดาห์ที่ ห้า นะคะ คืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดอร์ทมุนด์ลงสนามพบโบคุมในเวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คู่ที่ลงทำการแข่งขันในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที จะลงแข่งขันพร้อมกัน ห้า คู่ค่ะ โวล์ฟบวกเปิดบ้านพบสตุตการ์ด ไลซิกพบกับอัลส์บวก ไมล์ศูนย์ห้าพบกับไฮเดนไฮม์ ไฟบวกพบกับซังเปาลี และมึนเช่นกลัดบักพบกับอูนิโอนเบอร์ลิน ส่วนบาเยิร์นมิวนิกจะเปิดบ้านพบกับเลเวอร์คูเซนในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงทำการแข่งขัน สอง คู่นะคะ เริ่มจากโฮสไตน์คิวเปิดบ้านพบกับแฟรงก์เฟิร์ตในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที และโฮเฟนไฮม์เปิดบ้านพบกับเบรเมนในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ไปดูโปรแกรมการแข่งขันกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ในสัปดาห์ที่ หก ค่ะ คืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอซีมิลานพบกับเลเช่ในเวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ ส่วนคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงสนามกัน สาม คู่ค่ะ อูดิเนเซ่พบกับอินเตอร์มิลานในเวลา ยี่สิบ นาฬิกา เจนัวพบกับยูเวนตุสในเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา และโบโลญญาพบกับอตาลันตาในเวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที คืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห หกสิบเจ็ด คู่เย็นค่ะ โตริโนพบกับลาซิโอในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีส่วนโคโมพบกับเวโรนาและโรม่าเปิดบ้านพบเวเนเซียในเวลา ยี่สิบนาฬิกาทั้งสองคู่นะคะ ขณะที่เอมโปลีจะพบกับฟิออเรนติน่าในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาและนาโปลีพบกับมอนซาในเวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที คืนวันจันทร์ที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปาม่าพบกับกายารีในเวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ